อ้วนเรียกร้องความสนใจครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามามา ให้กินละให้กินละเร็วๆให้กินละ <laughs> ให้กินละให้กินละเอามาเร็ว ลุกมาเร็วๆลุกมาเร็วๆเร็ว โอ้ย กล้วยก็ยังไม่ได้แกะเลย นั่งลง เอากินแบบนี้แล้วกันเพราะมัน พ่อยังไม่ได้เตรียมให้เลยอ้วน มันทำไมเละคามือวะเนี่ย โอ๊ย แล้วไอ้กล้วยนี่มันอันนี้ด้วยนะอ้วนมันติด เปลือกด้วยนะ มันแกะยากเลยนะกล้วยเนี่ย เข้าใจใช่ปะ มันจะติดเปลือกอะ เราต้องค่อยๆแกะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเอาตูดมันก่อน เดี๋ยวไม่ทันใจเขาอีก ยังไม่ทันใจเขาอีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม่ทันใจลูกชาย อ่ะนั่งลง มันทำยังไงมันถึงต้องทันใจขนาดนั้นอ้วนพ่อเตรียมแต่เช้าเลยไหมล่ะ ถ้าจะขนาดนั้นเนี่ย <laughs> สะบัดเมื่อกี้พ่อรู้สึกว่า น้ำลายนี่กระเด็นข้ามฟากเลยนะอ้วนเมื่อกี้ โอ้ย นโอ้ ดู โอ้ อ่ะพอก่อน โอ้ยน้ำลาย <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมผม เรียกร้องความสนใจพอแล้วครับไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ